สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สวัสดี FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้ ผมจะมาเปิดใจท่าน อบต. นะครับ ที่เพิ่นเป็น FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ ว่าความในใจเพิ่นคิดจั่งใดกับอีหลาน้อยนะครับ ไปจั่งใดมาใดคือมาพ้ออีหลาน้อยครับ เดี๋ยวไปฟังจากปากเพิ่นเลยเนาะครับเนาะ ท่าน อบต. ครับ วิทยาครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีท่าน อบต.
สวัสดีครับ
ครับ เอาเป็นจั่งใดครับ ขอสอบถามหน่อยหนึงนะครับ ไปจั่งใดมาใดคือจั่งใดมาติดตามอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ติดตามเพิ่นตั้งแต่มื้อใดครับ
ตั้งแต่ มองง่ายๆอะ ก็เหมือนกับคนทั่วไปอะล่ะไอ้ที่ว่าคลิปเด้งขึ้นมานั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยตามมาตลอดตามโดยตลอดตอนแรกอะเฉยๆ
ครับ
คือบ่ได้ว่าหยังอะตอนแรกอะก็เฉยๆก็เออเด้งขึ้นมา แล้วก็หลังมาจักหน่อย ก็ เด็กคนนี้พิเศษมาก
ครับ พิเศษแนวใดครับ
โอ้ย เฮ็ดให้ผมไห้ได้
หือ
เฮ็ดให้ผมไห้ได้
ให้แนวใด
ร้องไห้อะ น้ำตาผมออกได้
เป็นจั่งใดคือให้ แนวใดครับ
มันอาจ หลายๆชีวิต
ครับ
เขาสู้ชีวิตเนาะ
ครับ
ไอ้ลูกสาวนี่สู้ชีวิต
แม่นครับ
ผมก็สู้ชีวิตคือกัน
ครับ
คือสมัยแต่ก่อนเนาะ เราไปโรงเรียน ได้มื้อละบาท2 บาทไปโรงเรียน
ครับ
ไปกินข้าวโรงเรียนไปกินข้าวโรงเรียน บาทหนึ่งจานถาดหนึ่ง
ครับ
บางมื้อไปโรงเรียนบ่ได้ จากไอ้พ่อจากแม่ไปโรงเรียน
ครับ
สมัยแต่ก่อนนี่ไอ้ เดี๋ยวผู้ฟังเพิ่นสิว่าเฮาเนาะว่า
ครับ
ผมเกิดในรุ่น ทางอินเดีย
อืม
นี่แหละชีวิตจริงเนี่ยผมเห็นเลยว่าต้องต่อสู้จังได
ครับ
ผมมาเจอลูกสาวแล้ว สุดยอด
แนวใด
นั่นละ
ไปพ้อเพิ่นเทื่อแรกอยู่ไสครับ ตั้งแต่ติดตามมา
น่าจะ ครั้งแรกในชีวิตที่ผมไป ศาลแม่นี่เลยครับครั้งแรกเลย ที่ลาไป ผมอาจจะบ่ได้อยู่ในกล่องในเฟซ
ครับ
นั่นแหละครับครั้งแรก แล้วก็ตามมาตลอด อีหลาไป2-3เทื่อที่ สถานี ผมก็อยู่ในจุดนั้นนะ
แล้วตอนที่ว่าไปศาลแม่ฮันนี่ชื่อที่ว่าเพิ่นไปแก้บนที่ว่าคนไปเบิ่งหลายๆนั่นบ่ครับ ที่ไป
แม่นครับผมก็อยู่ครับ
พ้อน้องครั้งแรก
ผมไม่ใช่ครั้งแรกครับ อีกครับ ครั้งแรก
ที่พ้อตัวจริงไหมที่พ้อตัวเพิ่นแบบตั้งแต่ติดตามมาแล้วไปพ้อเทื่อแรกเลยอยู่ไสครับ
ที่ไป เทื่อแรกเลยป่ะครับ
ครับ
เทื่อแรกวันที่10 เมษาครับ วันที่มันไป ศาลแม่นี่
ครับ
แล้วก็มาเล่นวันที่11อยู่บ้านผมเองเลย
อยู่ศรีสะเกษบ่ครับ
แม่
อันนี้ห่างจากบ้านน้องบ้านอบตห่างจากบ้านน้องหลายบ่ครับ จักกิโล
20 กิโลครับ
แต่ก่อนเคยรู้จักน้องบ่ท่านอยู่ใกล้ๆกันจั่งซั้นแต่ก่อนที่ว่าน้องบ่ทันได้เข้าจากสาวน้อยบ่ทันเข้ามาสาวน้อยนะ
บ่เคยเลย บ่เคยเลย
บ่เคยรู้แม่นบ่
บ่เคยหูเลย
แล้วเคยผ่านไปบ้านน้องบ่บ้านหนองคูเคยผ่านไปธุรงธุระเคยบ่
ผ่านตลอดครับ
แม่นบ่
ผ่านตลอด
แต่ว่าก็บ่รู้ว่าน้องอยู่หม้องนี้จั่งซี้เนาะเพิ่น
บ่เคยเลย
ก็แต่บ่มีโลกโซเชียลหรือบ่มีสาวน้อยอาจจะบ่รู้จักด้วยซ้ำแม่นเนาะ
แม่น
เอาผมถามแหน่เจ้ารู้จักวงสาวน้อยบ่ก่อนที่เจ้ารู้จักน้องนี่
บ่ครับ
บ่รู้จักแม่นบ่
แม่นครับ
รู้จักวงสาวน้อยเพราะ
อีหลานี่แหละครับ
อ๋อ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เนาะ แล้วความรู้สึก ในใจเสียงน้องเป็นจั่งใดครับคิดว่าความรู้สึกเจ้า
จริงล่ะบทบ่ดีดอกครับ
อืม
บ่ค่อยดีเลย
ครับ
แต่ มันกินใช่ครับ
อืม เขา
ผมบ่เคยว่าลูกสาวผมเสียงดี
ครับ แต่ว่ามีเสน่ห์บ่
บ่เคยเว้าเลย เสียงมีเสน่ห์ครับ
แม่น
เสียง เสียงเนี่ยเอาบอกไงครับ ผมเป็นคนเพื่อชีวิตครับ สมัยก่อนเนาะ
ครับเพื่อชีวิตกับของหรือว่าแนวใด
ผมฟังเพื่อชีวิตเลยล่ะครับ
อ๋อ ครับ
และผมจัดรายการวิทยุมา10 กว่าปีเนาะ ผมจัดเพื่อชีวิตล้วนๆครับ แล้วก็ผมสัมภาษณ์หลายๆคนเนาะ
ครับ เอาเคยจัดคลื่นวิทยุแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
มันเป็นคลื่นไอ้
คลื่นของจังหวัดก็มีครับ
อืม ก็สม
นี่แหละ
ก็แปลว่าท่านอบตนี่ก็เคยฟังเพลงมาหลายคือกัน
โอ้ยผมฟังเยอะครับ
แล้วก็ฟังแล้วแบบ เพลงบ่ได้เปรียบเทียบเนาะแบบเพลงคนอื่นฟังแล้วก็คือเรื่อยๆไปแม่นบ่
ก็ผ่านครับผ่าน
เออแต่ว่าเพลงอีหล่าฟังแล้วเป็นจั่งใดครับ
มันบ่ฮู้นะครับเป็นเพลงที่ คิดใจผมครับ
ฟังแล้วฟังอีกจั่งซี้บ่
แม่นฟังแล้วฟังอีกแล้วผมก็เปิดแล้วเปิดอีก
คล้ายๆแบบว่าง่ายๆก็คือว่าฟังบ่เบื่อ
มันบ่เบื่อครับ
เออ ฟังแล้วมีความสุข
มันมีความสุข
คล้าย
ผมก็ว่าเออ เฮา ขนาดนี้แล้ว เฮาก็อยู่ในวงการนี้มาโดนแล้ว
ครับ ครับ
แต่เป็นหยังเฮาคือ ฟังแล้วฟังอีกอะ
เออแม่นคนเคยจัดคลื่นวิทยุมาผมบอกไว้เลยน่าจะยุค90นี่คนร้องเพลงดีๆก็หลายเลยนะ แต่
แม่นครับ
เออ แล้วก็เพลงแต่ละเพลงนี่ก็ มีฮิตหลายหลายแต่ก่อนเนาะ เออ
แม่นแม่นมันมีหลายจริงๆ
เจ้าก็บ่เคยติดตามผู้ใดบ่เจ้าเป็น นักจัดไอ้วิทยุ นัก
ผมจัดรายการวิทยุเนาะครับไอ้ที่เว้าจริงอะผมบ่ได้ติดตามไผ
ครับ
แต่ผมจะมีอ้ายผมคนหนึ่งอ้ายผมอ้ายคือลูกป้าผมนี่นะว่าง่าย
ครับครับ
คือไอ้พจน์
ครับ
สุวรรณพันธ์ที่แต่ง
อ๋อ
เพลงให้ไอ้แม่นมณีวันล่ะ
อ๋อครับครับได้เคยได้ยินชื่ออยู่ครับ
นั่นแหละครับ นั่นคืออ้ายผม แต่ ผมก็กับอ้าย ก็ไปพังเนาะ
ครับ
เวลาเจ้า มีคอนเสิร์ตจังซี่เวลาอยู่แถวใกล้บ้านผมก็ไปอยู่บางครั้งผมก็บ่ไป
ครับ ครับ แล้วขอถามแหน่ ที่ว่า ที่ว่าท่านอบต มีน้ำตาร้องไห้กับน้องช่วงใดครับที่ว่า มันเป็นแนวใดคือจั่งตื้นตันแนวใด อธิบายให้ผมฟังหน่อยครับ
เพราะว่าอาจจะเจอหลายๆคนในแบบเดียวกัน
ครับ
คือความฝันของเฮาแต่ละคนมันบ่ซ้ำกัน
แม่นครับ
บ่คือกัน
ครับ
เฮาฝันของเฮา แต่บางเทื่อ เฮาฝันบ่สำเร็จเนาะ
ครับ
แต่ อีหล่าฝันสำเร็จก็ดีใจนำ ดีใจกับลูก
ครับ
นั่นล่ะคือบางเทื่อน้ำตาเฮา เฮาบ่ได้ว่าอิหยังเด้ เฮาดีใจด้วยซ้ำไป
ครับ น้ำตามันไหลออกมาเองแม่นบ่คือแบบ
มันออกมาเองมันออกมาเอง
ตื้นตันใจดีใจนำลูกจั่งซี้แม่นบ่
แม่นเฮาดีใจกับลูกเฮา
อืม มันก็หลายๆคนนี่เป็นคืออบตนะครับ ที่ว่าผมสัมภาษณ์มานะแม่นน้ำตามันไหลเองจั่งซี้แต่ว่า
มันหลุดออกมาเองครับ
แบบยามเพิ่น แบบเบิ่งคลิปอะเนาะบัดยามเพิ่นยิ้มยามเพิ่นมีความสุขผมเชื่อว่าท่านอบตเป็นจั่งใดน่าสิยิ้มตามหรือว่าหัวเราะตามบ่
โอ้ย ยิ้มตามครับยิ้มตาม
อา
ยิ้มตามเลย เห็นลูกร้องไห้เฮาแทบสิ ไผไปเห็นลูกเฮาเสียใจ
ครับ
ไผไปเห็นลูก นั่นล่ะ เหมือนกันเหมือนทุกคน
อืม ครับ คนที่รักน้องด้วยใจเนาะที่เป็นแบบนี้เบิด
มันฮักด้วยใจแล้ว
ครับ
บ่ได้หวังผลตอบแทนบ่มีหยัง
คือว่าแบบ คิดแบบถามแหน่แบบ เจ้าคิดจั่งใดกับเด็กน้อยผู้นี้เอ้า คิดแบบความ แบบบ่รู้แบบ ที่ว่าเจ้ารักเท่าซุมื้อนี้ เพิ่นเป็นแนวใดคือจั่ง ข้อยเชื่อว่าเจ้าก็
เอาจริงๆนะ
เจอศิลปินมาหลายคน เจอเด็กน้อยมาหลายคนจั่งซี้นะ
จริงๆนะ เด็กคนนี้ เห็นตั้งแต่มื้อแรก ตั้งแต่มื้อแรก
ครับ
ปีกว่า2 ปีกว่า ยังเหมือนเดิม
ครับ สม่ำเสมอบ่
นั่นล่ะ เป็นคนที่เป็นเด็กน้อย สม่ำเสมอ
ครับ
เป็นเด็กน้อยที่ น่ารักมาก
อืม
น่ารักจริงๆ ไผบ่เคย สัมผัส ถามมาสัมผัสแล้ว
ครับ
จะตกหลุมรัก
นั่น
เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้
ครับ ฟังเอาเด้อพี่น้อง บางคนพี่น้องเพิ่น เวลาผมไปหน้างานสิบางคนเพิ่นว่าบ่กล้าเข้าไปย้านน้องแบบบ่ให้ถ่ายรูปบ่อยากย้านน้องบ่ให้เข้าใกล้สิอธิบายให้เพิ่นฟังแหน่ทั้งที่ว่าเจ้าได้ไปหลายงานแล้วเนาะที่เข้าไปหาน้องเนาะว่าน้องเป็นแนวใดครับ
ผมอยู่กับน้องไปกับน้องอะปีแล้วฤดูกาลที่แล้วนะ
ครับ
38งาน
ครับ
ผม จะอยู่หน้าเวทีไปคอยดูแลน้องเนาะ
ครับ
บางครั้งผมก็ไปหลังเวที
ครับ
เป็นบางครั้ง ลูกสาวเป็นคนที่เป็นเด็กที่น่ารักมากๆ
ครับ
ผมประทับใจครั้งหนึ่งเด้อผมสิเว้าให้ฟัง ผมไปงานที่เกษตรวิสัย
ครับ
ที่ห่างจากบ้านผมประมาณ180กิโล
ครับ
180กว่ากิโล ลูกสาวทักว่า พ่อมาตัวใด
อ่า
มากับไผ
ครับ
นั่นล่ะครับ ผมบ่ได้ต้องการอิหยัง
ครับ โอเคครับ
ผมดีใจที่ลูกทักจั่งซี้แล้วก็ไปเจออีกขอนแก่น
แม่น ครับ
ไปเจออีกงานขอนแก่นนี่ผมไปขอนแก่น ลูกสาวถามว่าพ่อ นั่นล่ะครับคำเดิม
เพิ่นคล้ายๆเป็นห่วงอะเนาะว่าพ่อมาจั่งใดจั่งซี้นะแม่นบ่เพิ่นก็ถามถ้าเพิ่นเห็นหน้า
แม่นเพิ่นจะไปถามเพิ่นจะเป็นห่วง ว่าพ่อมาจั่งใดมากับไผ
ครับ แม่นก็ FC หลายคนที่ว่า บ่ต้องไปย้านครับเพิ่น แบบง่ายๆครับเพิ่นเป็นเด็กบ้านๆคือเก่าบ่แม่นว่าย้านเขาบ่ถึงเข้าไปหาน้องเลยครับที่ว่าสิอยากถ่ายรูปถ่ายหยังก็เข้าไปได้เพิ่นบ่ได้ถือตัวครับน้อง ลองเข้าไปเบิ่งใกล้ชิดเพิ่นเบิ่งครับพระเจ้าสิหลงฮักฮักฮักกว่าเบิ่งในคลิปอีก
แม่น
เออ
แม่นครับ
สิหลงแบบบ่ฮู้น่ะ
น้อง
ก็ถามผู้มีประสบการณ์ที่ว่าเพิ่นเข้าไปหาน้องนะครับตลอดเนาะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวอันนี้ก็ขอบคุณท่านอบตเนาะครับเนาะก็อวยพรให้ท่านอบตฮักลูกไว้จั่งซี้ตลอดไปเด้อครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับโอเคครับ
ครับ
ครับผม